ตัวมันขนาดพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชมเนาะ กราบทักทายสบายดีตอนสายๆเด้อพ่อพี่น้องสายๆมื้อนี้กะแม่น้องใจดีก็ยังไม่ได้พาพี่พ่อน้องไปหาของอยู่ของกินเนาะยังอยู่เฮิรนอยู่พี่น้องเอ้ยว่าสิอัน ลาบนกพี่น้องลาบนกเป้าเอามาแต่ป่ามื้อนั้นกะท่านละเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยนกเป้านะที่นกอันปิดปลิวกะ มาฮอดแล้วก็แบ่งมื้อเพื่อปู่แน่แล้วก็เพื่อน้องสาวแน่พี่น้องกะเขา แม่เพิ่นขึ้นไปกินแน่พี่น้องเอ้ย แม่น้องจะดีกะมื้อนี้กะสิเอ็ดเมนูลาบนกลาบนกเป้าพี่น้อง
เว้าสมัยแด้
<laughs> สุดรอค่ะกะกำลังเดินทาง เกมเครื่องเก็บของเดินทางขึ้นป่าพี่น้อง รอบนี้นะคอยไปได้ขึ้นน้ำเพิ่นได้ เพิ่นขึ้นน้ำหมู่เพิ่นพี่น้องคอยกะรอบหน้าคอยสิขึ้นน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นกะเยอะไปอันเลาะหา เซอร์ <laughs> เซอร์ไปเลยแน่
เสื้อแฮวตามโวยก็
เซอร์แฮวตำโฮยบ่เห็นห้อยหมู่หลายเนาะ <laughs> ไฟกระติดแล้วนะพี่น้องแม่น้องจะดีกาสิได้มาจี้นกก่อนเนาะ เพิ่นโคกระแดดแดดพี่น้อง อันซอยนะแดดพี่น้องเพิ่นโคแม่น้องจะดีนะ ว่าตัวมันอันนี้พี่น้องนกเป้านี่นะ มันจะสอดสิ ว่าตัวมันขนาดพี่น้องเอ้ย สะก้อนพี่น้องเอ้ย มันที่มันนกเป้านี่นะ แต่พอจะดีเพิ่นการเดินทางขึ้นป่าแล้วพี่น้อง เพิ่นมีท่ากินข้าวนะ เพิ่นกินแล้วพี่น้อง กินส้มผัก ส้มผักที่แม่น้องเจเดเมื่อวานนี้นะ จ้าพี่แล้วเรียบร้อยนะพี่น้องแม่น้องเจดีกาเสร็จแล้วมาพักก่อนวันนี้นะ นกสามโตวนกเป็ดไปริวโตหนึ่งติดมานำ นกเป้าสองตัว จังนกขวดนี้นะพี่น้องมีแม่นกเป้านะมีแม่นสองตัวซ้ำนกเป้าตัวหนึ่งกับนกอันนี้จังนกพี่แม่น้องเจดีกาลืมแล้วพี่น้องอันนี้นะ ผักหมุนๆ โค่เอาพี่น้อง เฮ็ดลาบนะ แม่น้องใจดีคือจะกินลาบ แม่น้องใจดีก็นั่งตำแล้วพี่น้อง <laughs> ผักยังนกตัวนึงนี่นะ ตัวนี้พาแม่น้องใจดีเอากระดูกมันเนาะพี่น้อง ตัวใหญ่เนาะ นกเป้า แม่น้องใจดีไม่ได้เอากระดูกตัวนี้นะ คือแม่น้องใจดีไม่ได้เอากระดูกตัวนี้เนาะ แม่น้องใจดีผักไม่ได้แหละเลยนะพี่น้อง เฮ็ดเป็นตอนให้เนาะ ปนเดียวมันจั่งแซ่บ ฟักแล้วนะพี่น้อง แม่น้องใจดีกะสิได้มาซื้ออันเกลือแป้งนัวไปโค่เนาะ ซื้อหลายก็ยันเค็ม สิกินไม่ได้ เกลือนี่นะยังออกเค็มๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย เกลือเส้นเคือนะ ก็ซื้อแป้งนัว แล้วก็เอาซื้อน้ำจักหน่อยเนาะ ไปโค่ ซื้อเท่านี้นะพี่น้องเอ้ย เอาไปโค่นะ มีเกลือแป้งนัวเนาะ เอาเสื้อกระเทียมเนี่ยพี่น้องเอ้ยอย่ามันข้าวเนาะ เพิ่มกระเทียม อันนี้ซุปแล้วนะพี่น้องเนื้อซุปแล้วนะ จุดน้ำแห้งแม่น้องเจดีเสื้อน้ำหลายเติบโพนี่กะจนซุปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องเจดีกาป้าให้มันเย็นก่อนเนาะป้าว่าอันให้เย็นก่อนถ้าจังซุป อันซุปตอนนี้กายันผักมันหมานมันซุปกินมีแซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเอาผักก่อนพี่น้องวันนี้นะ กะสายเติบแล้วตอนนี้นะ คือแม่น้องเจดีกากินเอ็ดกินข้าวเทงพี่น้องข้าวเช้านะแม่น้องเจดีกินแล้วนะกินส้มผักมื้อเช้าไว้นะ ผักเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้นะผักโบนะพี่น้องผักโบโหนะ พี่กาผักสลัดกินกับนะ เพราะว่าเราผักสลัดกับพี่น้องงามงาม เมื่อวานนี้กับป้าเอาเฮือป้าเมื่อวานนี้สามเงาสี่เงา แม่น้องเจดีย่านกินมีท่านย่านมันขมพี่น้อง ลาบเสื้อกระซ้ำนี่นะพี่น้อง ลาบ <laughs> นกมื้อนี้กะ ลาบนกมื้อนี้กะลาบแห้งๆ แน่ มีน้ำปะเลยได้พี่น้อง แม่น้องจันดีโค่แห้งพอละ น้ำจะไม่มี ซอยผักซะก่อน ผักหอม กับผักโบ เอาโบเลยนี่ละพี่น้อง มันยังเบอร์บ่ใหญ่ปะเลยเนาะ ก็มีผักเถิมแน่ ผักเถิมก็ผักเถิมธรรมดาเลยพี่น้อง ลาบแบบก้อยเอาพี่น้องเอ้ย เสื้อมะนาวเนาะ แล้วก็เสิร์ฟข้าวไหม้มาคิด เสิร์ฟส่ำนี้ก่อนมาคิดกับพี่น้อง พริกกับแป้งโน่กะท่านเอาเซอร์นะ เพราะว่าแม่น้องจะดีเซอร์ปอมโคนะพี่น้องเอ้ย แล้วจังซิมอยู่พ่อกะแล้วตื่มนะ ลาบแบบก้อยเอานะพี่น้องนกเอง เดี๋ยวซิมก่อนพี่น้อง โอเคแล้วพี่น้องพอดีนะ ไม่ได้เพิ่มเกลือแป้งโน่เลย นี่ก็เอาขึ้นเว้นเฮิรนขึ้นอันเฮอแม่อันนี้นะพี่น้อง ค่อยกะกินผู้เดียวบิหลายปะเลย ของอยู่ของกินตอนเขา กินตอนเทงนี่กะมีส้มผักแน่พี่น้องแล้วกะ ก้อย ลาบก้อยนก มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวอันเทงน้ำเดียวเนาะ กินก้อยนกลาบนก <laughs> ลาบก้อยเอามื้อนี้นะกับส้มผักแน่กินข้าวกะข้าวผู้เดียวพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำแม่น้องเจดีเด้อพ่อแม่พี่น้องส้มกันนี่เริ่มส้มคักแล้วพี่น้อง เบิ่งสีมันกะ ไข่แตะเฮ็ดแล้วกะยาย พี่น้องกินน้ำพี่น้อง มันทำไมน้องจะดีกินนะ หยุดส้มเนาะ เอาเอ็ดเช้าวันนี้ เงินมื้อนี้นะยกเอาส้มนะพี่น้องเอ้ย เอาพอกินอยู่ส้มผักนะพี่น้อง โอเค ตอนนี้กะแม่น้องจันดีกะกินข้าวกินน้ำยาเนาะ กินข้าวเที่ยงมื้อนี้กะคือลาบนกก้อยนกพี่น้องเอ้ย กินข้าวอันกับแม่ แม่เพิ่นมากินข้าวนำพี่น้อง กะมีคู่กินนำกับแม่เนาะ กะแซ่บพี่น้องเอ้ย กับกินข้าวกับส้มผักแน่ เอา คลิปนี้กะบ่มีเผอหลายเด้อพี่น้อง แม่น้องจันดีกะสิได้ถ่ายเฮ้อพี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ กะขอมกขอบใจหลายๆ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมเนาะ คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อแม่น้องจันดีใหม่เด้อ คลิปนี้ลาไปก่อน สบายดี อยู่ดีมีแฮงหมดคู่สุคนเด้อ พ่อแม่พี่น้อง